หูหยิน พุงปลาเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดของปลาแล้วมาชิมสิ
เออ
อาหารปิ้งย่างต้องรีบกินตอนร้อนเดี๋ยวเย็นแล้วจะมันมา น้ำแกงเต้าหู้กินคู่กับอาหารปิ้งย่างอร่อยสุดยอดไปเลย
ท่านพี่เกินไปแล้วนะ
เกินไปแล้วหรือยังไม่พอหรอกอยากกินลูกชิ้นไหม มาลูกชิ้น
กินไม่พูดนอนไม่คุยน้อยๆหน่อยเถอะ
พวกเขาล้วนไม่พูดจากันพวกท่านห่างเหินกันไปแล้วกินซี่เด็กคนนี้นี่
วี่หรูเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งนั้นอย่าบังคับจิ๋วซือสิ
ท่านแม่ ท่านไม่รู้อะไร สามีของข้าน่ะชอบก่อเรื่องวุ่นวายพอไม่ควบคุมจะหลงระเริงลืมตัว
เหลวไหล แม่ว่าลูกเขยทั้งอ่อนโยนรู้ความดีมากเจ้าก็ต้องดีกับเขาหน่อยถึงจะถูก
เจ้าได้ยินไหมท่านแม่บอกว่าข้าดีมากท่านแม่จะบอกท่านนะต้องให้ความยุติธรรมกับข้านะหรืออี้รู้นะทุกวัน
พูดสิ <laughs> พูดสิพูดสิ
ทำไม ไม่ให้ข้าพูดเหรอไม่ให้พูดก็ต้องพูดตั้งแต่หลิวอี้หรูแต่งงานไปที่บ้านของข้าพ่อแม่ข้าก็เห็นนางเป็นลูกสาวแท้ๆส่วนข้าเหมือนลูกเก็บมาเลี้ยง ทุกคนที่ตระกูลกู้ล้วนฟังคำสั่งนางกันหมดให้ไปตะวันออกไม่กล้าไปตะวันตกข้าเรียกใช้บ่าวของตัวเองยังไม่ได้เลย
<laughs>
วีหรู ตระกูลกู้รักเอ็นดูเจ้าเช่นนี้อย่าทำผิดต่อน้ำใจนี้เด็ดขาดนะ เห็นได้ชัดว่าข่าวลือเชื่อถือไม่ได้ จิ๋วซือเป็นบุรุษที่ดีหาได้ยาก พอข้าเห็นก็ชอบใจเลย เจ้าเรียกข้าว่าแม่ เจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าดีใจเพียงใด
แม้แม่ข้าจะชอบเจ้า แต่แม่เจ้าก็ชอบข้าเช่นกันถือว่าเราสองคนเสมอกัน
ข้ารู้แล้ว กินข้าวเถอะอุดปากท่านซะ หยุดพูดได้แล้ว
ป้อนข้าด้วย
พูดเถอะ
<laughs> มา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 กินเถอะกินเถอะกินกินกินมา <laughs>